ร่วมเปิดศึกโดย Advice แหล่งรวมไอที โลชั่นเพียวไลน์
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้การงานปังก้าวกระโดดคือราศี
มังกร นะครับ ใครก็ได้ ใครก็ได้ดีทั้งนั้น
ราศี ราศี มังกรครับ พี่ตั๊กตอบตัวเองด้วยนะครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ การงานปังก้าวกระโดด เรื่องดีครับ การงานปังเนี่ยมันแปลว่าดีมากนะราศีมังกรเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดาวพฤษฎีโคจรทับเรือนชะตาแปลว่ากุศลผลบุญนำพาถึงตนดาวเจ้าเรือนกัมมะคือการงานคือพระศุกร์โคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีในราศีตุลเรือนกัมมะ ดาวเนี้ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและโคจรเข้าเรือนการงาน เกษตรแปลว่าของตนได้งานเป็นของตนความมั่นคงเป็นของตนในเรื่องงานเด่นชัด แปลว่าสมัครงานได้งานแปลว่ามีงานอยู่แล้วมีงานเพิ่มแปลว่างานที่เคยหายงานนั้นกลับคืนมาแปลว่าดีส่งท้ายปีเก่าเด่นชัดแบบปังนะครับก็ขอให้มีพลังกับชาวราศีมังกรทุกคนนะครับ คิดดีทำดี พูดดีและมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจคุณจะสำเร็จสมปรารถนาครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้การงานปังก้าวกระโดดได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ
ยืนอยู่กลางคนแต่กลับไม่เห็นใคร
แม่เชิญค่ะ
อาจไม่มีหนทางให้ก้าวไปในวันนี้ ฉันไม่เหลืออะไร แต่สิ่งสุดท้ายที่เหลือคือเราเอง
Thank you
ขอบคุณคุณตั๊กขอบคุณคุณตั๊กมากครับเชิญกลับได้เลยครับ
Thank you
อ่ะ ยังไม่คุยเลยสักหน่อยเหรอคะคุณ
เออเพลงนี้อย่างที่เราคุยกันไปเยอะแล้ว
อืม
ค่ะเรื่องเพลงเนาะ
นะ ก็คนเนี้ยติดตามกันเยอะมากอันนี้ก็อาจจะเป็นที่อาจารย์ลักษณ์บอกมันส่งท้ายปีจริงๆนะ
ค่ะแต่ที่สำคัญอย่างที่พี่บอลบอกแม่ไม่ได้งานเยอะอย่างเดียวนะแม่ก็ทำบุญเยอะมากๆเหมือนกันแล้วก็แบบ
แม่พี่ตั๊กทำ
ใช
โค่รงการหาผัวใหม่ให้ลูกสาว
อันนี้เป็นโครงการต่อไป
โครงการ
โครงการอะไรนะแม่
ปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้
ค่ะ
ตักลีลานุ้ยเชิญยิ้ม
เราเลือกยังไง
พี่จะต้องลงไปดูแต่ละเคสก่อนว่าจริงไหมไม่ใช่
ค่ะ
เออ
ว่าถึงใครส่งมาก็ให้ช่วยเลยไม่ไม่ต้องดูว่าลำบากจริงหรือเปล่าด้วยนี่พี่เพิ่งเปิดมาได้ปีปีหน่อยๆเองช่วยไปประมาณสามร้อยกว่าเคสแล้วอะ
จริงนะดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
การงานดีแล้วแล้วก็เรื่องทำบุญก็เป็นที่หนึ่งแล้วยังเรื่องความรักอีกอะ
เรื่องความรักก็ดี
โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้อะ ไม่จริงๆอะทำเล่นไปงั้นแหละแต่สุดท้ายนะเดี๋ยวนี้นะไปไหนไปกัน
อืมรักกันมาก สวีทกันมากขนาดไหน
ไอ้ไอ้บอกรักอะบอกรักกันทุกวัน
อืม
อืม
มันต้องบอกแล้วว่าเออ พ่อรักแม่นะแม่รักพ่อนะอะไรเงี้ย
ก่อนออกจากบ้านหรืออย่างเงี้ย
อืม
เอออะไรเงี้ยจะต้องจุ๊บก่อนออกจากบ้านอันนี้ต้องเป็นกิจวัตรกิจวัตรถ้าไม่ทำ
เหรอ
มีเหลือง
โมโห
มีเหลืองแน่
อ๋อจริงเห
เออ
เออต้องทำ
รอคือคือ
ไหนลองพูดลองพูดบอกรักผ่านทีวีหาหาแฟนที่กำลังดูอยู่ที่อ่ะ
<laughs> นี่ไปเขาอยู่นี่
เอาอยู่นี่เหรออ๋อโทษโทษโทษ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าอ่าว่างก็อาบน้ำ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะ
เออเอออ๋ออย่างงี้
ตามเคล็ดลับนะลูกฝนเคล็ดลับนะ
เคล็ดลับสิเพราะว่า
กระชับชีวิตคู่กระชับความรัก
แต่งงานกันมากี่ปีแล้วแม่
ต้อง อาบนะเฮ้ยกี่ปีแล้ววะเอ๊ะกับกับกับพี่นุ้ยนี่กับพี่นุ้ยกี่ปีวะ
จะยี่สิบ คนเดียว
อ้าว อันนี้
คนเดียวนั่นแหละ
พูดเลยนะว่าสิบแปดปีถือว่าเยอะ
ไง
เออ
มากแล้วยังดูสวีทกันขนาดนี้มันต้องมีเคล็ดลับแหละแม่ถูกไหมที่ทำให้แบบยังสวีทกันอ่ะแม่บอกมาก่อนเลย
เออเป็นเคล็ดลับ
ทำอะไรบ้าง
อยากรู้มากเลย
เร็วทำไงบ้างบอกมา
เออบอกหน่อยบอกหน่อย
แม่แม่ต้องอาบน้ำ
อ๋อต้องอาบน้ำเอ๊ะ
อาบน้ำด้วยกัน
อาบน้ำด้วยกัน
แล้วหลังจากนั้นนะแม่
พี่ว่าเรื่องพี่ให้ความสำคัญเรื่องกลิ่น
อือหือ
อย่างอย่างกับพี่นุ้ยเนี่ยพี่จับเลยนะบอกว่าพี่พูดเลยว่าเฮ้ยต้องตัวหอมนะเว้ย
ไอ้ที่เขาเล่นมุกกันว่าแบบว่านุ้ยอะไรเงี้ยไม่จริง
เมื่อก่อนจริงเมื่อก่อนจริง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้จัดเลยใช่ไหม
ก็ จะจะต้องแบบว่าต้องตัวหอมพี่เป็นคนชอบคนตัวหอมเป็น
อืม
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยชอบให้พี่ตั๊กฉีดกลิ่นอะไรเวลาฉีดน้ำหอม
คุย กูอยากจะ ไอ้สีดำๆอ่ะ
แบ็ค
อ๋อเขา
อ๋อแบ็ค
แบล็ค
ชอบ
Fin in Black
ฟินอินแบ็ค
ฟินแบล็ค
เขาชอบให้เซ็กซี่ไงเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากนอนแล้วไม่ได้นอนนะให้ฉีด
เออ
Fin in Black
สุดลิ่มสุด
เออคนเรา
ใช่ไหมใช่นะใช่
ลิ่ม
ถามหน่อยปกติเนี่ยเขาก็ฉีดน้ำหอมเฉพาะตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน
สุดลิ่ม
เราต้อง อะไรกันแม่
ผู้หญิงต้องหอมยี่สิบสี่ชั่วโมงลูก
เหรอตอนนอนเราก็ต้องฉีดเหรอแม่
นี่ไงถึงโสดอยู่นี่ไง
นี่ไงพลาดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ
เป็นผู้หญิงนะ
เหรอ
ต้องหอมมาแล้วหัวยันรู้เปล่า
นิ้วเท้า
ตั้งตัวต้องหอมทั้งตัว
อ๋อ
เอาเอามาป่ะเอามาป่ะ
เออ
มีบ้าง
มันใช่มึง
คือ พี่นุ้ยชอบสีดำนะคะก็คือ
เออ
ค่ะ
นี่เลย Fin in Black แต่ได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็น summer นะคะเป็น Finish แต่จริงๆแล้วมาดามฟินเนี่ยที่ที่แม่ชอบใช้เพราะอะไรป่ะคือมันสนุกสนานในการ mix มันมันสามารถแบบ
อืม
mix กันได้เอารวมกันได้ให้มันเกิดกลิ่นใหืม่ได้และกลิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์
อ ม อันนี้
และที่สำคัญมันมันทนติดทนด้วยลูก
ผสมกันได้อ่ะแม่
อืม
ไหนนะเจ๊ต้องฉีดยังไงนะเจ๊ฉีดสิ
แม่แม่ลอง
ถ้าฉีดนะผู้ชายมาลุมเลยนะ
เจ๊ฉีด อ่ะลองดูลองดู
เหรอไหนนะไม่เชื่อจะบ้าแล้วแค่ฉีดแล้วผู้ชายมา
เฮ้ยนี่ละจีอะไรโชว์
ฉีดอะไรก่อนเอาบอกก่อนฉีดอะไรก่อน
รุม
อ่ะ summer ก่อนนะ
ฉีด
Finish ก่อน
อ่า
ผสมกันได้แต่เดี๋ยวดูนะผู้ชายมาลุมเลย
เออ
เออ
พอฉีดแล้วผู้ชายลุมเลยอ่ะเออจริงๆ
อ่า
จริงเหรอ
โอ้โห
โห ไม่ใช่ลุมกระทืบ
เอาเลย
ไม่ใช่ลุมกระทืบลุม ลุมหอม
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 เล่นผิดคิวไปนิดนึงเออ
ก็คือแม่ใช้สองกลิ่นนี้ผสมกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยมามาดามฟินเนี่ยเขามีหลายกลิ่นมากเลยนะอะไรเงี้ยคือแต่ละกลิ่นเนี่ยสามารถ mix and match กันได้เลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเกิด
ค่ะ
โอ้โหมาถึงนี่เลย
กลิ่นใหม่แล้วก็ ยิ่งแบบว่าเหงื่อออกนะยิ่งหอมตัวยิ่งหอมเลยมาดามฟินเนี่ยเขาได้รับการรับรองนะจากสมาคมน้ำหอมนานาชาติ IFRA นะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วเขาใช้หัวน้ำหอมนะจากประเทศฝรั่งเศสด้วยสินค้าก็มีคุณภาพจริงๆอัน
เออ
ค่ะ
เนี้ย
ครับ
ต้องขอบคุณน้องทรายเจ้าของมาดามฟินด้วยเพราะว่าคนบ้านเดียวกัน
ครับ อืม
แล้วเขาเลยบอกว่าเออพี่ตั๊กนี่หนูให้น้ำหอมพี่ตั๊กไปลองทดลองใช้นะอะไรเงี้ยแล้วพี่ใช้แล้วรู้สึกเอ้ยอูมันมันใช่เลยแบบใช้แล้วมันก็ติดใจแล้วมันตอบโจทย์พี่ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับครับ
ดาราใช้เยอะนะ
ครับ
ตามก็ใช้ ตามก็ใช้เอามาให้คุณด้วย
อืม
เอาไหมเอา
โอ้
เอามาให้น้องไอซ์
มาไหม
ขอบคุณค่ะโหนี่เอามาฝากอย่างนี้แพงปะเนี่ยตั้งหลาย
ด้วย
แพงไหมฮะ
ขวด
จะบอกไอซ์ว่าทั้งหมดนี้นะคะน้ำหอมสามกลิ่นเลยมีฟินินแบ็กนะมอร์ฟินแล้วก็นี่เลยฟินิชนะคะรวมทั้งโลชั่นดอกไม้ในสาม สามหลอดด้วยกันทุกอย่างเป็นหกชิ้น
ค่ะ
ครับ
ทุกหมดเนี่ยแค่พันกว่าๆเอง
พันกว่า
อ๋อ
จริงใช่เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยไอซ์รีบให้คน
กว่า เฮ้ย
สั่งที่ไหนจ๊ะ
กดเลย ที่ ไลน์ แอดนะคะฟินสามนะคะฟินสามนะคะหรือว่าโทรก็ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามอันนี้โปรคุ้มมากซื้อในรายการนะเพราะตอนนี้แบบมีของก๊อฟนะอ่า
อืม
คืออันนี้ถูกอยู่แล้วแล้วมี
นี่
ปกปกติที่ผมเห็นนะเจ๊จะทาโลชั่นก่อนใช่ปะ
คุณภาพ
โลชั่นของเขาเนี่ยติดทนตัวแบบโอ้โหติดทนมากเลยและที่สำคัญนะกันแดดด้วยนะจ๊ะ
จะจริง โอ้
นี่
นี่
เออ
ทาโลชั่นก่อนนะคุณผู้ชมค่ะทาโลชั่นแล้ว
อืม
ครับ
ก็ตามด้วยน้ำหอมนะมันจะอยู่กับเราทั้งวันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
จริง
หอมเลยนะ
ใช่โปรนี้คุ้มมากๆเลยนะคะคุณจะได้น้ำหอมนี่ก็เลยนี่เลยสีดำฟินอินแบ็กอ่ามอร์ฟินแล้วก็ Summer Finish นะคะสามขวดนะคะแล้วก็โลชั่นดอกไม้อีกสามหลอดนะคะ
อืม
หมดนี่พันกว่าๆเท่านั้นบอกถูกมากๆเลย
ถูกจริง
นะรีบไปเลยค่ะที่ แอทฟินสาม เอฟ ไอ เอ็น แล้วก็สามนะคะหรือโทรก็ได้ศูนย์ สองศูนย์
ครับ
สาม ศูนย์ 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 สาม สามนะคะ
โอเค
นี่ค่ะ
อ่ะมอบให้พี่เลงแล้วก็น้องไอซ์นะจ๊
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอบคุณค่
ะ
ับ
ะ ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกสามคนค่ะนั่นก็คือพี่ตั๊กนะคะพี่บอลแล้วก็น้ำตาลเพราะฉะนั้นสามคนนี้ไปจับธงค่ะ
ว้าว ถ้ามันถามว่าก้าวกระโดดไหมมันก็จริงตามที่ทำนายเลยนะเพราะว่าพี่ตั๊กไม่ได้ออกเพลงมาเกือบยี่สิบปีเนาะแล้วแบบว่าครั้งนี้ได้กลับมาออกเพลงได้มาจับไมค์อีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เสียแรงเลยอะที่เราตัดสินใจกลับมาจับไมค์อีกครั้งหนึ่งผลตอบรับกลับมาแบบเกินคาดต้องใช้คำว่าเกินคาดเลยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออกลับมามีพลังเหมือนน้องๆนะ เอฟ ซี แฟนๆทั่วประเทศผมตั๊กมาปลุกพลังในตัวพี่อีกครั้งหนึ่งดีใจค่ะขอขอบคุณพี่ตั๊กมีกำลังใจมากๆเลยขอบคุณนะคะ
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ เอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุด
หนึ่งสองสามครับ
เย้ดีใจน้ำตาด้วยลูก
และน้ำตาลนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ เอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดค่ะ
เย้
น้ำตาลก็รับไปเรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสิบสองราศีค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้นะคะย้อนหลังได้ทาง Facebook สื่อ สิบสอง ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึกสิบสองราศีศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้